ที่พิเศษก็คือมันก็จะสามารถสั่งสั่งแยกได้ สั่งแยกเป็นส่วนๆได้เพื่อมาลวกเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
รอ อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเป็นเป็นสายลุยๆนะ trail วิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ก็ทีทีก็จะลุยๆหน่อย
แต่เนี้ยผมผมผมเพิ่งออกแล้วยังยังยังไม่ได้แต่งอะไรเลย
อ่า
เอออย่างนี้เดี๋ยวเรามาอยู่กรุ๊ปเดียวกันได้นะ
จริงส่วนมากมันก็แค่ปี๊บไปหนึ่งจบแล้ว
นี่ครับเพื่อนๆ เอาคุณแตงหวานมาทีไรก็ ฝนฟ้า ตามมาด้วยทุกทีเลย วันไหนไม่เอาคุณแตงหวานออกก็ฝนไม่ตก ฝนจะตกวันที่คุณแตงหวานออกปฏิบัติงาน เคโดใส่หมวก
ก็ในมัว
ไป พ่อลูกไปหาข้าวกินแล้วครับไปครับ รอก่อนนะแล้วถือนี่ให้พ่อ
นี่พ่อ
รอก่อน
รอก่อนนะ
แล้วพ่อให้ขึ้นแล้วค่อยขึ้น เดี๋ยวขึ้นผิดจังหวะพี่โด อ่ะโดขึ้นเลยครับ ไม่รอไม่รอผลแล้วเขาก็ เขาก็
พ่อขอนิ้วพ่อ
อืม เขาก็ปอบแปะอย่างนี้ไปเรื่อย เดี๋ยว ขับแบบระมัดระวังหน่อย ไป
พันสี่ศูนย์
จะใกล้ถึงเวลาที่จะ ครบหนึ่งเดือนที่จะพาคุณแตงหวานไปเข้าศูนย์ แต่ ไม่ค่อยได้วิ่งเลย
รังสี
แล้วก็ตอนนี้คุณแตงหวานยัง ยังไม่มีป้ายทะเบียนฮะก็เลยไม่ไม่อยากเอาไปไหนไกล แต่ขณะเดียวกันก็ อยู่ในช่วงที่จะต้องรันอิน ก็วิ่งให้ เขาทำงานเต็มระบบหน่อยฮะ ตอนนี้เพิ่งวิ่งไปเจ็ดสิบสามกิโลเองออกมาจะเดือนแล้ว เขาบอกว่า รอบแรกพันโล หรือ หนึ่งเดือน ก็ให้เอาเข้าศูนย์เพื่อ ให้ ตรวจเช็ค หลังรันอินฮะ วันนี้ก็ ท้องฟ้าฮะ มืดครึ้ม นี่ฝนลงเม็ด ปอแปะปอแปะนะฮะเพื่อนๆ แต่รู้สึกพอพี่โดขี่คุณแตงหวานก็ ก็จะ ล่าเริงเป็นพิเศษนะได้ขี่คุณแตงหวาน ฝนตก นิดๆหน่อยๆแบบนี้ก็ ถนน ก็จะลื่นหน่อยนะไม่กล้าขับเร็ว แต่ยางของคุณแตงหวานนี่เป็นยางออเทเรนนะฮะ ก็คือวิ่งได้ทั้งทางดำแล้วก็ วิ่งได้ทั้งทางลูกรังก็วิ่งได้ ไม่รู้มุมมองเป็นยังไงก็ยังไม่มีจังหวะไปซื้อ หมวก กันน็อกเต็มใบสักที คิดว่าออกมา จะบิดคุณแตงหวานแบบยาวๆให้ทำความเร็ว สักหน่อยก็ วันนี้ก็ทำไม่ได้ซะอีกแล้วว่ามีฝนมาเป็นอุปสรรค สึกฝนนาเม็ดขึ้นหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังโอเค กล้อง กล้องที่ถ่ายอยู่นี่จริงๆแล้ว เป็นกล้องที่ สมบุกสมบันได้เนาะ ตากฝนได้แต่ตอนนี้ด้วยการที่ใช้กล้องตัวนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วอะ ตรงปุ่มกดนี่หลุดลุ่ยอะไรกันไปหมดแล้ว ประสิทธิภาพในการกันน้ำนี่ก็ลดน้อยลงฮะ
พ่อกา นี่นี่นี่
ถ้าถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยผมจะซอกแซกไปแล้วนะแต่ตอนนี้ มีพี่โดโด้มาด้วย พี่โดโด้นี่บางทีเผลอๆขยับตัวยึกยัก เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไป เฉพาะคันแดงนี่เขาก็จะเบนเบนหัวไว้อย่างนี้ซะด้วยพอดีไฟเขียวแล้วฮะเดี๋ยวไปเลย
พ่อกา
เขาเปิดเปิดไฟเลี้ยวไว้อะมันไม่กล้า เอาเป็นว่าเป็นทดสอบสมรรถนะ แตงหวาน ในรูปแบบของ ฝ่าสายฝนสักหน่อยก็ดี รูดฝาท่อฮะ ทดสอบช่วงล่างนะรูดฝาท่อ ว่าจะไป ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ชื่อว่าเนื้ออะไรนะเคยไปรอบหนึ่งแต่รอบแต่ว่ารอบนั้นผมไป กินข้าวหน้าเนื้อนะพี่โดกินก๋วยเตี๋ยวผมยังไม่ได้ชิมก๋วยเตี๋ยวเลย ว่าจะไปชิมก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านเขา มีเป็นเต็นท์ติดแอร์ฮะ มีเป็นเต็นท์ติดแอร์เออขับเข้ามา หลบใต้สะพานลอยหน่อย มีมีเพื่อนหลบใต้สะพานลอยละ เมื่อกี้มาคันแรกไม่กล้า นี่มีเพื่อนหลบใต้สะพานลอย ติดเมาส์แบบนี้ไม่ดีอย่างหนึ่งฮะก็ล็อก มองข้างหน้าได้อย่างเดียวอะแต่ถ้าเป็นเมาส์ที่ติดอยู่กับหมวกเนี่ย เวลาผมหันซ้ายหันขวากล้องก็จะตามไปด้วย ความที่ขับก็ไม่ได้ขับเร็วอะ ไอตัว start stop นี่ก็เลยยังไม่ทำงานไฟเขียวแล้ว เพราะว่า ยังขับไม่ไม่ไม่ได้ระยะทางหรือได้ความเร็ว ตามที่เขากำหนดไว้ที่เขาจะพักเครื่องนะหรือว่าเครื่องเย็น หรือว่าเครื่องเย็นไม่รู้นะ ซ้ายหน่อยดีกว่า เพราะขับขับเร็วก็ ฝนตกไม่หนักหรอกแต่ว่าฝนก็จะเป็นละอองมาโดนตัวเราเยอะ แดงๆนี่เขากันลื่น ส่วนมากเวลา ที่โดโด้มาด้วยผมก็จะไม่ค่อยขับเร็วหรอกครับ แล้วตอน run-in เขาให้ขับแค่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะ อันนี้ห้าสิบ ห้าสี่ห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองใช้ engine brake นะตอนลงสะพาน รถ ออโต้สกูตเตอร์ก็มี engine brake นะ ไม่ต้อง change เกียร์ฮะแค่ แค่ปิด คันเร่งก็คือก็คือลดคันเร่งก็คือไม่ต้องไม่ต้องปิดคันเร่ง มันก็จะเป็น ก็จะเป็น engine brake ละ ตรงนี้เหมือนกับฝนยังไม่ได้ตกนานนะพื้นเขา ดูแห้งๆอยู่ ถ้าฝนตกตกนี่จะกลัวพื้นดำฮะ พื้นดำๆจะลื่น ถ้าพื้นปูนๆอย่างนี้จะไม่ค่อยลื่น ว่าก่อนจะถึงระยะหนึ่งเดือนที่ต้อง พาเข้าพาคุณแตงหวานเข้าไปเช็คตามระยะ หนึ่งเดือนหรือหนึ่งพันโลเนี่ย พันโลไม่ถึงก็ เอาเอาร้อยโลแล้วกัน ครบหนึ่งเดือนตามระยะแต่ว่าวิ่งวิ่งสักร้อยโลนะ เดี๋ยวทางศูนย์ก็บอกว่าอะไรเอาไปแล้วไม่ไม่วิ่งเลย ตอนนี้ ไปสะสมรวมเจ็ดสิบแปด ซึ่งประมาณประมาณปลายเดือนเนี้ยวันนี้วันวันที่วันที่สี่ ประมาณปลายเดือนน่ะก็จะ ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าก็จะพาคุณแตงหวานเข้าศูนย์ คลิปนี้ เน้นการทดลองคุณแตงหวานเนาะ โอ้ทุเรียนเริ่มมีมาขายแล้ว เน้นทดลองคุณแตงหวาน แต่เดี๋ยวพาไปดูพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกางเต็นท์ติดแอร์ ผมอยู่ถนน พรานนกกาญจนาภิเษกนะ ชาวบ้านก็เรียกถนนพระเทพบ้าง แต่เดี๋ยวเขาก็จะเรียกใหม่เป็นพรานนกสายสี่ เพราะว่าตอนนี้เป็นถนนตัดใหม่จาก เมื่อก่อนเป็นสามแยกไฟฉายเดี๋ยวนี้ก็เป็นสี่แยกแล้ว พอจาก สี่แยกไฟฉาย ก็ยังเป็นถนนพรานนกอยู่ก็ยาวไปถึงเส้นกาญจนาภิเษก แต่ตอนนี้เขาที่จริงเขาเวนคืนยาวไปถึงสายสี่อะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้วิ่งไปจนถึงสายสี่วิ่งได้แค่ ตอนนี้เลยกาญจนาภิเษกไปนิดนึงละ ก็เลยยังเรียกว่าพรานนก กาญจนาภิเษกอยู่ เดี๋ยวถ้าเปิดเต็มระบบก็คงจะเรียก พรานนกสายสี่เนี่ยร้านเขาอยู่ทางขวาฮะฝั่งนู้นเดี๋ยวผมคงต้องไปหาที่กลับรถละ สภาพความเปียกของถนนดีขึ้นฮะ ฝนก็ น้อยลงนะ น้อยลง เข้าถนนดำอีกแล้วเอ๊ะต้องกลับรถใต้สะพานหรือเปล่า มีรถเก๋งจี้ท้ายมาเดี๋ยว รีบเร่งแซงแล้วก็เบี่ยงหลบให้เขาก่อน กลับรถใต้สะพาน อ้าวสะสมไม่ได้แปดสิบกิโลแล้ว กลับรถไกลกลับรถไกล เปียโนร้องเพลง ฝนอะไรร้องใหม่ ฝนหยุดตก นกร้องเพลง
ฝนตก นกร้องเพลงเราร้องเพลง
<laughs> สนุกเปียโนสนุกสนาน ถนนช่วงนี้ มี รถบรรทุกเข้าออกขนดินนะ ทางซ้าย ระวังนิดหน่อย แต่ว่าพื้นยังไม่เปียกมากเนาะ
อัญญามาแล้ว
ไม่กล้าทิ้งโค้ง
ไป
เพราะว่าถนนมีมี ดิน แต่ว่า ยังไม่เปียกมาก
เริ่ม
ซ้ายมือนี่คือร้านแม่กลองครับ
บอกบอก
แม่กลองหัวปลาหม้อไฟ ย้ายมาจากร้านดัง เดิมอยู่ในซอยพนิชน คนแน่นมากรองรับลูกค้าไม่หวาดไม่ไหว ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ลูกค้าก็ยังแน่นนะ เคยมาทำคลิป หลายรอบแล้ว อร่อยจริงอร่อยจังของสดจริง แต่คนเยอะราคาก็ก็โอเคสูงพอประมาณ ตาม คุณค่าของอาหาร ที่อร่อยสด โอ้ ขับกลับนี่ มันมัน ต้านลมนะเมื่อกี้ขับตามลม ตอนนี้ขับต้านลม ใส่แมสมานี่ แมสแนบจมูกมากเลย เสียงลมเข้ากล้องอาจจะเยอะหน่อยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้า ถ้าเสียงลมมันเยอะไปอะไรผมอาจจะต้องพากที่หลังเนาะ ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยซ้ายมือเนี่ยข้าวมันไก่โอชิน ข้าวมันไก่ สำหรับคนสู้ชีวิต เห็นเขาติดไว้ เออเหมือนกับลบไปแล้วยัง เคยเคยตอนเปิดใหม่ๆบอกว่าเท่าไหร่สิบบาทหรือยี่สิบบาท นี่ฮะเรามาที่นี่ฮะ บะหมี่เนื้อทองบะหมี่เนื้อทอง นี่เพราะว่า มองแล้วเอามาแล้วเราเอามอเตอร์ไซค์มาจอด ตรงนี้ได้ไงไม่ไกลสายตามากเพราะว่า ไม่ไม่ได้ โดใจเย็นนะอ่ะโดลงได้ครับ นะฮะต้องนัดหมายกับพี่โดเรื่องเรื่องขึ้นลง ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อืม ถอดหมวกถอดหมวกแขวนไว้ก่อน ไม่รู้กล้องยังทำงานอยู่เปล่าไม่รู้ อ๋อยังทำงานอยู่ส่องกับกระจก เรานับว่าเรามากับสายฝนฮะ มาที่นี่ถ้าเพื่อนๆดูคลิป ก็คงจะจำได้น่าจะสักสองเดือนที่แล้วมั้งผมมาที่ร้านนี้อะโดหลบฝนเข้ามามีมอมอเตอร์ไซค์ ทีแรกผมตัดสินใจว่าเลือกว่าจะเอา ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือเป็นรุ่นนั้นดี หวัดดีครับวันนี้มาอีกครั้งหนึ่งหวัดดีครับ มาหาคนรูปหล่ออีกแล้ว
มากับฝนเลย
เดี๋ยวมากับฝนเลยเดี๋ยวปิดกล้องนี้ก่อน